เท่มากเลยนะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้มาทักทายวันศุกร์นะคะ ฮัลโหล
กระเหล่งไหม
จักรแหลน
ฮัลโหลทำอะไรคะ
จักกะเลนจักกะเลน
จักรแหลนจักรแหลนคนนี้จักรแหลน
ทำอะไรคะ บ้าเหรอ น่ารักจังเลยสาวแอร์
เอ้ย
นี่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 
อุ๊ย <laughs> น้องก้าวมากค่ะออกสื่อนะคะ
คืออยู่นะ
วันนี้เราจะไปออกงานอีเวนท์ที่ไหนกันดีคะหลังจากเสร็จแล้ว
ส่วนการ
ส่วนการไฮโซมากไปทำอะไรส่วนการ
ไปทำกระโปรงกระโปรงบิดผิว ที่สวนการแล้วเพื่อนหนุ่มออกวิ่งออกกำลังกายจะได้มอง เพื่อนหนุ่มบ้านโคกจะเหลือบมองมั่งแถวนู้น
ดูทรงผมเขา
จุ๋มเพื่อนหนุ่มบ้านโคกแกจะมาแอบมอง
หรอ อันนี้เป็นช่างกิตติมศักดิ์นะคะน้องฝึกงานเราจะประเมินให้นาง สามผ่านเลยค่ะ อันนี้คือนางแบบ
ไอ้เล็กไปหัวเราะกับใคร
พี่เล็กอะพี่เล็กทำอะไรอะรู้ตัวไหมอะ
รู้
อุ้ยน่ารักอะ
จริงเหรอ
อือ
เอาแบบเมื่อกี้นะ
สุดๆเลยอะ
สวยไหมคะ
โลดอะ
แฟชั่นใหม่
คือคือพร้อมที่จะได้สองงานเลยใช่ไหม
เทรนไต้หวันไม่ใช่เทรนเกาหลีค่ะ
เกาอะไรนะ
ชุดเหมือนแดจังกึมอะค่ะ
เก้าอี้
เกาอะไรนะ
เกาหออีหลีค่ะหออีหลีค่ะ
อ๋อหอยหลี
ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบา
เสียอีกแล้ว
ย <laughs>